ศาสตร์ทางการแพทย์ที่ ประยุกต์เรื่องของธรรมชาติของความชราเนี่ยครับ มาปรับใช้กับมนุษย์ ธรรมชาติของคนแต่ละคนที่อายุเดียวกันเนี่ยจะแก่เร็วช้าไม่เท่ากัน พวกนี้มันมีเหตุ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ประสบเหตุปัจจัยที่ไม่เหมือนกัน เพราะชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน เหตุบางอย่างมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ เช่น การใช้ชีวิต การนอนไม่พอ การสูบบุหรี่ หรือว่าการไม่ได้ออกกำลังกายอยู่ประจำ หรือว่าการเจ็บป่วยด้วยเรื่องอื่น ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับ มันทำให้ อวัยวะเรา แก่ลงเร็ว เสื่อมการทำงานเร็วขึ้น